ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะ ผู้ประสบภัยจาก อุทกภัยหรือน้ำท่วมครั้งนี้นะครับโอ้โหเห็นจากข่าวแล้วก็ต้องบอกว่ามันหนักหน่วง รุนแรงแล้วก็สร้างความลำบาก ให้กับผู้ประสบภัยมากเหลือเกินเห็นแล้วก็รู้สึกสลด หดหู่นะฮะแล้วก็จำเป็นต้องส่งกำลังใจให้นะครับก็แหมมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงก็อยากจะวิงวอนขอร้องนะครับให้ทุกภาคส่วน นะช่วยๆกัน คนละไม้คนละมือช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะครับผมก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนอกจากบริจาคนะครับบริจาคเงินบริจาคเอาสิ่งของไปช่วยเขาประมูลนะก็คนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือนะครับที่สำคัญตอนเนี้ยนะลำบากจริงๆก็ ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งส่งกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งขอให้นะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ผู้ประสบภัยที่นั่นนะครับรอดพ้นนะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปขอเป็นกำลังใจให้ครับ ส่วนสภาพจิตใจของ เด็กผีอย่างผมณตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับทั้งเรื่องของ น้ำท่วมที่เป็นข่าวนะครับมันเห็นแล้วมันก็รู้สึกสงสารเขา แล้วก็เรื่องของทีมที่ตัวเองเชียร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาโอ้โหตอนพากย์อยู่ก็ต้องเขาเรียกว่าสะกดอารมณ์ของตัวเองเนี่ยเต็มที่เลยไม่ให้ลุกไปกระโดดถีบนะฮะจอทีวีที่โมโนเนี่ยให้แม่ให้แม่งแหลกสลายคาตีนนะครับก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้สำเร็จนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเป็นกลางไม่มีเอ็นเอียงเข้าข้างไม่มีบ่นไม่มีไม่มีเชียร์แบบออกนอกหน้าอะไรแบบนี้นะอ่ะก็ต้องบอกเลยนะฮะคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เป็นเกมที่ผิดหวังแล้วมันก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงอีกเยอะแยะมากมาย นะแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ย ใครนะครับที่ นกเขาไม่ขัน นะอ่อนแอ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ นะครับ ไม่มีการผงาดง้ำ ค้ำโลกา เวลาฉี่ก็มันจะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมันจะไม่แบบเวลาธรรมดาเราฉี่ถ้าเราแบบแข็งแรงถ้าเราปึงปังเนี่ยสมมติเราฉี่ใส่รางเหล็กเนี่ยเสียงมันจะดังปุ๊บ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  แต่ใครก็ตามที่มันเนี่ยตอนนี้มันกำลังแบบ ย่ำแย่นะครับมันแบบมันมันมันห่อเหี่ยวเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะแค่แบบปริ๊ดปริ๊ด ปริ๊ดปริ๊ด ปริ๊ดปริ๊ด กระปิดกระปอยนะซอยก็ไม่ยิก โอ้ย ปัญหาเรื่องเนี้ย นะใครไม่ใครไม่เจอกับตัวเนี่ยไม่รู้ แล้วไม่ใช่แค่พวกวัยทองนะฮะไม่ใช่แค่พวกวัยทองแบบผม สามสิบ สี่สิบ ก็เริ่มกันแล้วเดี๋ยวนี้โลกยุคใหม่ นะครับมันมาเร็วนะมาเร็วว่าแล้วนะครับบางคนเนี่ยไปกินนะไปกินไปกินแบบเอ่อ อะไรที่มันช่วยเร่งช่วยขยายหลอดเลือดนะครับช่วยให้มันแบบปึงปัง นะบางทีเนี่ยมันเป็นสารเคมี มันส่งผลนะครับมันมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม เอาตรงๆเลยนะ ทุกท่านนะครับที่มีปัญหาแบบนี้หรือใครที่คนรู้จักมีปัญหาแบบนี้ไปที่โรงพยาบาลรวมใจรักสุขุมวิทหกสิบสองนะครับ เขามีศูนย์เลยนะฮะเฉพาะด้านนี้นะครับเนี่ยเฉพาะด้านนี้โดยโดยตรงเลยนะครับเขาจะรับจบ one stop service ทั้งดูแลนะฮะให้คำปรึกษารักษานะครับรักษาไปด้วยมีโปรแกรมนะครับฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรด้วยคือพูดง่ายๆว่าแม่งครบวงจรเป็นศูนย์รวมนะฮะในการแก้ไขเรื่องทางเพศนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะครับว่าแล้วอย่ารอช้าใครที่ลังเลเขินอายอยู่ ลองลองกรอกแบบฟอร์มดูผมผมผมมีแบบฟอร์มผมเอาแบบฟอร์มเนี่ยมาแปะเอาไว้ให้ทุกท่านนะครับนะลองลองดูไปกรอกแบบฟอร์มนะสิบท่านแรกเนี่ยเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษหรือไม่ก็โทรลองโทรไปปรึกษานะครับหนึ่งห้าศูนย์สี่นะครับเขาจะฟื้นฟูนะครับสมรรถภาพทางเซ็กให้ท่านได้หนึ่งห้าศูนย์สี่จำไว้ให้มั่นเท่านั้นไม่พอนะครับตั้งแต่วันนี้ที่ท่านดูอยู่จนถึงปลายปีนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยนะใครมีปัญหาเรื่องนี้ไปที่โรงพยาบาลรวมใจรัก <laughs> รวมใจรักสุขุมวิทหกสิบสองแล้วนกเขาของท่านจะกลับมาขันผงาดง้ำค้ำโลกาปิดปี้ปิดซอยยิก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 อย่างไม่ยั้งหยุด ย้อนกลับไปก่อนเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับขออนุญาตพูดสองวันติดต่อกันเลยเพราะว่ามันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่อยากจะพลั่งพลูออกมาอยากจะระบายมันออกมาอยากจะปลดปล่อยมันออกมานะครับย้อนกลับไปก่อนเกมนั้นเนี่ยสถานการณ์คือถ้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยัดเยียดความปราชัยให้ผู้มาเยือนอย่าง ทอฟฟี่สีน้ำเงินได้นะครับเอาแค่ชนะเอเวอร์ตันก่อน นะเบื้องต้น แมนยูจะกระโดดจากอันดับสิบของตารางขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางพรีเมียร์ลีกอันนี้เบื้องต้นนะครับ แต่มี option เสริม คือถ้ามากกว่านั้น ถ้าชนะเอเวอร์ตันนะครับถ้าถล่มเอเวอร์ตันด้วยระยะห่างอย่างต่ำสามประตูนะคือพูดง่ายๆว่าชนะเนี่ยชนะสาม สามประตูขึ้นไปสามหรือสามประตูเป็นอย่างต่ำ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะ ไม่ใช่กระโดดธรรมดาต้องใช้คำว่าเขย่งก้าวกระโดดจากอันดับสิบนะครับ ขึ้นไปอยู่บนอันดับสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกโอ้โหแม่งเป็นภาพหาดูยากนะ นะถือว่าเป็นภาพหาดูยากนะแล้วไม่ใช่แบบขึ้นไปแบบประเดี๋ยวประดาวขึ้นไปแบบขึ้นไปแบบนานๆเลย นะครับและเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าคุณไปเปิดสถิติดูหรือถ้าคุณมีความจำเกี่ยวกับเอเวอร์ตัน นะครับคุณจะรู้เลยว่านี่คือทีมที่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยมองเห็นเป็นขนมกรุบเป็นขนมหวานเป็นลูกอมนะฮะรสหวานรับประทานง่าย เอเวอร์ตันคือทีมที่แมนยูเคยเอาชนะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก และเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ผูกปีชนะ แพ้ครั้งล่าสุดนู่นเลย นะครับฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สมัยที่เดวิดมอยส์อ่ะแม่งยังเป็นกุนซืออยู่แล้วปัจจุบันมอยแม่งกลับไปเอเวอร์ตันแล้วอ่ะ คือมันนานมากแล้วอ่ะนะครับมันเป็นสิบสิบปีแล้วที่ที่แมนยูไม่เคยพลาดท่าให้เอเวอร์ตัน นะครับอย่างแย่ขี้หมูขี้หมาคือหลุดเสมอซึ่งนานๆมันก็จะเกิดขึ้นทีหนึ่ง นะเท่านั้นไม่พอนะครับเดวิดมอยส์ เวลาคุมทีมใดก็ตามมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝัน กุนซือผู้นี้ไม่เคยกลับออกมาจาก Theatre Theatre of Dream หรือหรือโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย นะไม่เคยกลับออกมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมกับชัยชนะ นะโอเคแหละเอเวอร์ตันเขาก็มีมือมีตีนเข้าใจ ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าใจ นะครับ แต่ที่ไม่เข้าใจคืออ่ะด้วยสถานการณ์ แมนยูชนะพวกมึงชนะถ้าพวกถ้าพวกมึงชนะเยอะมึงก็ขึ้นไปอันดับสี่ นะครับ สถานการณ์ของทีมมันก็จะบรรยากาศบรรยากาศก็จะดีขึ้นเรื่อยๆโดยฟอร์มการเล่นนะครับไม่แพ้ใครมาห้าเกม นะด้วยด้วยสถิติ head to head ที่เจอกันที่มันคม ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันมาตลอด นะเข้าใจว่ามีมือมีตีนแต่แต่ด้วยเหตุผลที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย พลพรรคปีศาจแดง นะครับ อย่างแย่ หรือ อย่างเหี้ยพูดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ มันควรจะชนะเอเวอร์ตัน นะครับหรือไม่ควรแพ้คาบ้าน สิ่งที่เห็น บนฟลอร์ย่า พอผู้ตัดสินเป่านกหวีดปรี๊ด เฮ้ย ผ่านไปห้านาที เฮ้ยโอเคแหละเพิ่งต้นเกม แมนยูยังตั้งเกมตัวเองไม่ได้เลยยังครองบอลไม่ได้เลย กลายเป็นเอเวอร์ตันที่วิ่งมากกว่า พุ่งเข้าหาบอลบีบสูง นะครับ ดูแล้วมีความคึกคักคึกคะนองมากกว่า ทั้งทั้งที่แมนยูเนี่ย ถ้าตัวเองชนะตัวเองเล่นในบ้าน จะได้รับสิ่งที่ดีๆ มันก็น่าแปลกใจตรงตรงจุดนี้แหละอ่ะผ่านไปห้านาที ผ่านไปสิบนาที อืมสิบนาทีแล้วทำไม เกมของแมนยูซึ่งเล่นในบ้านตัวเอง แม่งเป็นรองวะ กูงง สิบนาทีผ่านไป เป็นเอเวอร์ตันที่ต่อบอลทำชิ่งคลองบอลบุกได้วูบวาบ มากกว่าซะอย่างนั้น เออ ไอ้เราก็ชักตังหงิดตังหงิดมันแปลกๆนะมันแปลกๆยังไงชอบกลเอาเว้ยเฮ้ย ผ่านไปสิบสามนาทีจังหวะที่แมนยูเกือบได้ประตู แล้วก็ได้ได้เกือบได้ประตูจากลูกส้มหล่นนะไอ้ที่ไอ้ที่บรูโน่แม่งยิง ถากถากกรอบออกไปนิดเดียว อยู่ดีๆผู้ตัดสินแม่งควักใบแดงให้กับ อิดริซากานาเกของเอเวอร์ตันพอมาดูภาพช้าอ๋อแม่งไปตบหน้าไมเคิลคีน แม่งทะเลาะกันเองมีปากเสียงกันเอง โอ้โหนี่แม่งเทพีแห่งโชคแม่งเข้าข้างแบบเต็มๆนะเทพีแห่งโชคนี่แม่งโคตรลำเอียงอ่ะนะแม่งเข้าข้างแมนยูแบบเต็มๆเห็นแมนยูเป็นรองเห็นแมนยูต้องการชัยชนะ แม่งนะครับอยู่ดีๆทำให้เอเวอร์ตันเหลือผู้เล่นสิบคนสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวสิ่งที่เรามโนเอาไว้เอาเว้ยสิบเอ็ดต่อสิบเดี๋ยวสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือแมนยูแม่งจะครองบอลปูพรมบุกนะครับขยโยกอย่างไม่ยั้งหยุดมาเป็นละลอกละลอกละลอกเป็นพายุอุกกาบาตถล่มหัวหมา เละเขาบอกได้คำเดียวว่าเละเละตุ้มเป๊ะนะสภาพศพเอเวอร์ตันแม่งไม่มีชิ้นดีแน่นอน ถุยเหี้ย แม่งเขาสิบตัว ชิงจังหวะเล่นบอลจังหวะสองได้ตลอดเลย แมนยูก็ยังต่อบอลกันเงอะเงอะงะงะติดติดขัดขัด แม่งกระปิดกระปอยเหลือเกิน นะฮะมึงต้องไปโรงพยาบาลรวมใจรักสุขุมวิทหกสิบสองแล้วล่ะ นะกระปิดกระปอยเหลือเกิน มึงมึงอะไรวะเนี่ยเขาเขาเหลือตัวน้อยกว่ามึงเหลือตัวเยอะกว่าแต่แต่มึงเล่นเหมือน เหมือนเหมือนมึงเล่นเก้าตัว หรือบางทีแม่งเก้าตัววะเพราะว่าว่าไม่ต้องไปนับไอ้หำทมินดอกูไม่ต้องไปนับไอ้อาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่เพราะมี ไอ้สองตัวเนี้ยแม่งก็เหมือนไม่มี นะเฮ้ย ตัวละตัวเยอะกว่าแต่เกมไม่ได้เป็นแต่เกมไม่ได้เหนือกว่า เฮียยิ่งกว่านั้นคือเสียประตูถูกเอเวอร์ตันแม่งชิงจังหวะขึ้นนำหนึ่งศูนย์ ไอ้เหี้ยตาค้างเลยเอาไอ้เหี้ยอะไรวะ มึงตัวผู้เล่นเยอะกว่า มึงปล่อยให้มึงปล่อยให้คู่แข่งเหลือสิบคนเนี่ย ขึ้นนำหนึ่งศูนย์อ่ะโอเคมองโลกในแง่ดีเหตุผลของฟุตบอล นะมันเกิดขึ้นได้ของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้โอเคจบครึ่งแรกหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าห้องแต่งตัว ผู้จัดการทีมรูเบนอโมริมคงนะครับคงจะงัด เครื่องเป่าผมมหาปลัยเหมือนคุณป๋า เหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะ hair dryer hair dryer เดี๋ยวคงงัดมาคงแก้เกมแล้วครึ่งหลังลงมาเนี่ยพลพรรคปีศาจแดงแม่งคงลงมาบทขยี้คู่แข่งแบบไม่เหลือซาก ไอ้สัตว์ ลงมาปุ๊บ เหมือนเดิม ต่อบอลกันขาดขาดเกินเกิน เกมรุกตะกุกตะกักติดติดขัดขัด กระปิดกระปอยเหลือเกินไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเยี่ยวไม่ออกเหมือนเยี่ยวไม่พุ่ง มึงไปโรงพยาบาลรวมใจรักสุขุมวิทหกสองไหม ฮะ เขาเขาเขาแก้ปัญหาเรื่องเพศให้ให้ได้เลยนะไอ้กระปิดกระปงกระปิดกระปอยอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งปรูดปราดเลยไอ้สัตว์ ครึ่งหลังโอเคแหละครองบอลบุกได้มากกว่าเอเวอร์ตันเขาตั้งรับได้เหนียวแน่น แต่ดูดิแมนยูนะ ออกไปข้างโยนมาก็ ติดเขาหมด เจาะข้างในก็ไม่มี ลูกพลิกแพลงเพียงพอ นะมันไม่มีอะไรที่เป็น ที่เรียกว่า passion ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ที่เราเคยรู้จักเลยสุดท้ายเนี่ย คิดอยู่ในใจนะผ่านไปสักประมาณ หกสิบนาที เหลืออีกครึ่งชั่วโมงผมผมคิดแล้วว่า เกมนี้คง คงจะไม่มีปัญญาตีเสมอแล้วล่ะ แล้วก็จริง นะครับแล้วก็จริงจบเกม อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ ให้แม่งทดเจ็บต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงก็คงจะยิงไม่ได้เพราะว่าเกมรุกมันดูตีบตัน มันดูฝืดเคืองนะครับ แล้วก็สภาพ ภาษากายของผู้เล่นสภาพจิตใจของผู้เล่นเนี่ย มันไม่มีมันไม่มีความเป็นกูผู้ชนะเลยมันไม่มีมันไม่มี ดี เอ็น เอ ของปีศาจแดงอะนึกออกไหมครับ แล้วขอโทษนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ฤดูกาลนี้ถ้าโดนนำ หนึ่งศูนย์ เดทฮาทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดทฮาร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นที่อะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้าโดนนำหนึ่งศูนย์ปุ๊บมันจะหมดเลยมันจะหมดความเชื่อมั่นมันจะไม่มีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ย United will never die นะเว้ยเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็น motto ประจำมันเป็นวลีเด็ดประจำทีมพวกพี่ๆเขามี You will never walk alone Manchester United มี United will never die นะเว้ยปีศาจแดงไม่มีวันตาย แม่งสูญสลายมลายสิ้นไปหมดแล้วโดนนำหนึ่งศูนย์เจออาร์เซนอลแพ้ เจอกับแมนซิตี้โดนนำหนึ่งศูนย์แพ้ สามศูนย์ เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ โดนนำหนึ่งศูนย์แพ้ สามหนึ่ง และล่าสุดเจอกับเอเวอร์ตันโดนนำหนึ่งศูนย์ แพ้ หนึ่งศูนย์ ในทางกลับกัน เวลามึงนำเขา หนึ่งศูนย์ มึงป้องกันมึงรักษาสกอร์เนี่ย ไม่ค่อยจะได้โดนตีเสมอเป็นประจำคือเกมนั้นอาจจะชนะแต่ที่แน่ๆคือมึงจะโดนตีเสมอก่อน มึงนำฟูแล่มมึงก็โดนตีเสมอ นำลิเวอร์พูลก็โดนตีเสมอ ดูสิใช่ไหมครับนำนำฟอเรสต์ก็โดนตีเสมอนำสเปอร์ก็โดนตีเสมอ ฮะ นำเบิร์นลี่ก็โดนตีเสมอ มันกลับกันเลย พอพอตัวเองโดนนำ ความมั่นใจหดหาย ไม่ไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองจะกลับมาได้ไม่ศรัทธาในในความเป็นปีศาจแดงของตัวเอง แต่พอตัวเองนำเข้าบ้าง ไอ้เฮียแม่ง รักษาสกอร์นำเอาไว้ไม่อยู่ เห็นไหม แม่งสองเด้งอ่ะ เป็นเป็นผล เสียทั้งสองเด้งเลยอ่ะ ไม่มีความมั่นใจเวลาตัวเอง โดนนำ ไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่พอตัวเองนำเขาบ้าง แม่งก็เหวอแดกแม่งก็ไม่มั่นใจอีก แล้วขอโทษนะผู้จัดการทีม คือผมพูดแบบนี้นะฮะกับรูเบน อโมริมผมบอกไปแล้วนะฮะผม ให้คำสัตย์ปฏิญาณไปแล้วด้วยว่าผมสนับสนุนเขาเหมือนอิเนออสเหมือนเซอร์จิมแรดคลิฟว่าเฮ้ยสามปีเห็นด้วยคิดใหม่ทำใหม่ไม่งั้นวนลูปเดิมเปลี่ยนทุกสองปีเปลี่ยนทุกสองปีหรือแม้แต่ที่ผมขุดเรื่องเซอร์เซอร์และฟูกุสันตอนคุมทีมแมนยูช่วงสี่ปีแรกแล้วมันค่อยๆดีขึ้นมานะผมขุดเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับมาเป็นตัวอย่างมาบอกทุกท่านว่าเฮ้ย เราต้องให้เวลาเราต้องเชื่อมั่นนะครับเราต้องอดทน ผมผมให้คำสัตย์ปฏิญาณไว้แล้ว แต่เหมือนรูเบน อโมริมเนี่ย แม่งจะชอบหักหลังแฟนบอลเป็นประจำ คือกูเป็นแฟนบอลกูยืดหยุ่นให้มึงไง กูยอมมึงไงกูยืดหยุ่นให้มึง แต่รูเบน อโมริมมึงไม่ยืดหยุ่นให้แฟนบอลบ้างมึงมีลูกทีมมึงสิบเอ็ดตัวลูกทีม คู่แข่งเหลือสิบคน มึงจะใช้หลังสามหาป้าหาพระแสงของเงาเหี้ยอะไรนักหนา มึงอาจจะแก้ตัวบอกว่าเฮ้ยนี่ไงมันหลังสามแต่ว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเพราะว่าอย่างมาไตเดอริกอย่างอ่าลุคชอมันไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างเดียวมันก็ขยับขึ้นไปตรงกลางมันขยับขึ้นไปช่วยเกมรุก เข้าใจเห็นอยู่ แต่ กองหลังขึ้นไปเล่นเกมรุกกับมิดฟิลด์ตัวรุกขึ้นไปเล่นเกมรุกหรือ นะครับผู้เล่นที่ยิงประตูดีๆขึ้นไปเล่นเกมรุกมันย่อมดีกว่าเอากองหลังขึ้นไปเล่นเกมรุกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยยืดหยุ่นได้ ไม่จำเป็นต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับปรัชญาลูกหนังหาเหวอะไรของมึงมากมาย ถ้ามันซับซ้อนมากทำไมไม่ทำอะไรง่ายๆนึกออกไหม คือโอ๊ยสามสี่สองหนึ่งมันซับซ้อนต้องอาศัยความเข้าใจผู้เล่นต้องตรงสเปคอ้าวไอ้เหี้ยถ้ามันซับซ้อนมันวุ่นวาย ทำไมมึงไม่ทำอะไรง่ายๆอะไรที่มันธรรมดาธรรมดา normal normal ให้นักเตะไม่เข้าใจง่ายล่ะ นะคือมันไม่มีโค้ชที่ไหนหรอกที่ที่ไม่ที่ไม่กล้าพลิกแพลงหรือยืดหยุ่นหรือยึดมั่นในปรัชญาของตัวเองไปจนแบบขนาดนั้นน่ะ มึงปรับได้มึงเปลี่ยนได้คู่แข่งเหลือสิบตัวมึงใส่หน้าเพิ่มได้มึงใส่กลางเพิ่มได้มึงกล้าเอากองหลังออกได้ไม่มีใครว่าว่ามึงทรยศปรัชญาตัวเอง เอาตรงพูดตรงนะฮะนักเตะ passion ดี เอ็น เอ แม่งก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนะผู้จัดการทีมแม่งก็ห่วยแตกอีกสัตว์ ห่วยทั้งผู้เล่นห่วยทั้งผู้จัดการทีมส้นตีนถุย